สวัสดีครับ พบกันในรายการ Cereal ใส่ไข่กับผมวุฒิ อุ่งอันเสริญนะครับ วันนี้ผมคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าหวางเม่ยหลิน หวางเม่ยหลินเป็นเด็กสาวที่เกิดขึ้นมาก็รู้สึกว่า ชีวิตอาจจะ คนไทยเรียกอาภัพ คือเป็นคนที่พิการตั้งแต่กำเนิดนะครับ เธอไม่สามารถจะเคลื่อนไหวได้ตามปกติ ที่สำคัญคือเธอไม่สามารถจะพูดได้ แต่เธอ รู้ไหมครับ เธอมุ่งมั่น และเธอก็สามารถจะเรียนจบถึงปริญญาเอกที่สหรัฐ เธอแสดงทัศนคติต่างๆ เธอถูกเชิญไปอบรมด้วยการทำอะไรรู้ไหมฮะ ด้วยการเขียนบรรยาย เธอไม่สามารถพูดได้นะครับ เธอก็เลยเขียนแล้วก็มีคนมาอ่าน ในครั้งหนึ่งที่มีการบรรยายเนี่ย มีคนถามคำถามที่ไม่น่าถาม ทำให้คนที่อยู่ในห้องประชุมก็ตกใจมากว่าคำถามนี้ถามได้ยังไง คำถามก็คือว่า ขอโทษครับ คุณรู้สึก น้อยใจหรือน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกแย่ไหมที่คุณเกิดมาเป็นอย่างเงี้ย คนก็มีเสียง <laughs> ถามได้ยังไง แต่รู้ไหมว่า ผู้หญิงคนนี้ยิ้มให้กับผู้ชายที่ถาม แล้วก็เริ่มเขียน สิ่งที่เธอเขียนทำให้ทุกคนในห้องประชุมนั้น รู้สึกตกใจมาก เธอเขียนว่าอะไรรู้ไหมครับ คุณรู้ไหมว่าฉันมองดูตัวเองอย่างไร เธอเขียนเป็นเป็นข้อข้อ ข้อหนึ่ง ฉันน่ารัก ข้อสอง ขาฉันเรียวยาวสวยดี คนก็เริ่มหัวเราะ ข้อสาม คุณพ่อคุณแม่รักฉันจัง ข้อสี่ พระเจ้ารักฉัน และประทานความรักให้ฉัน ข้อห้า ฉันวาดภาพได้ ฉันเขียนหนังสือได้ ข้อหก ฉันมีแมวที่น่ารัก และเธอก็เขียนอีกหลายข้อ ในขณะที่เธอเขียนอยู่เกิดอะไรขึ้นไหมครับ คนก็เงียบกริบจนมาถึงประโยคสุดท้าย เขาก็เขียนว่าคุณรู้ไหม ทำไมฉันมีความสุข เธอก็เขียนลงไปว่า ฉันมองแต่สิ่งที่ฉันมี ไม่ได้มองสิ่งที่ฉันขาด เมื่อเมื่อจบประโยคนี้ เสียงตบมือดังกึกก้องอยู่ในห้องให้กับผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าหวางเม่ยเหลียน แล้วเราล่ะครับ เรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราเกิดมาไม่ดี เรามีปัญหามากมาย เรารู้สึกแย่กับชีวิตไหม เป็นเพราะว่าเรามองสิ่งที่เราขาดอยู่ใช่ไหมครับ ผู้หญิงที่ชื่อผู้หญิงคนนี้ได้บอกว่าฉันมองแต่สิ่งที่มี ในพระคัมภีร์ก็สอนเราในเทสโลนิกาบทที่ห้าได้บอกว่า ผมเชื่อว่าท่องได้ จงขอบคุณพระเจ้าใน อะไรครับ ทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย หลายครั้งเราขอบคุณพระเจ้ายากเนาะ แต่เชื่อไหมว่าผู้หญิงคนนี้ก็สามารถจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักที่พระองค์ให้กับเธอ มันผมคิดถึงพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งในโรมบทที่แปดใช่ไหมครับ บอกว่าพระเจ้าจะช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง คุณเชื่อไหมว่าแม้ผู้หญิงคนนี้ที่เคลื่อนไหวไม่ได้ พูดไม่ได้ ยังเกิดผลดีได้เลยครับ เธอสามารถจะใช้มือของเธอที่ขยับได้ในการเขียน เพื่อจะเปลี่ยนทัศนคติของคน เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคน ให้กำลังใจให้คนมีชีวิตอยู่ แล้ววันนี้พวกเราที่มีร่างกายครบ สามสิบสอง อาจจะมีบางอย่างในชีวิตของเราที่รู้สึกว่ายากเหลือเกินที่จะขอบคุณพระเจ้า แต่ผมอยากจะนำให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเหมือนที่พระคัมภีร์บอกไว้ เพราะว่าพระองค์จะช่วยให้คนที่รักพระองค์เกิดผลดีในทุกสิ่งครับ วันนี้ลากันไปก่อน พบกับ cereal ใส่ไข่ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันนี้สวัสดีครับ